ครับก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาแกะมาแงะมาลื้อนะครับ ปั๊มจุ่มนะครับ ปั๊มจุ่มที่ซื้อมาใช้งานในราคาไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่ผมซื้อมาใช้งานก็คือยี่ห้อ kanto 130 วัตต์นะครับ 24 โวลต์นะครับท่อออก 1 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ซื้อมาใช้งานหลายตัวนะครับ แต่ว่าบางตัวก็ใช้งานได้ดี บางตัวก็มีปัญหาระหว่างการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะพามาดูรายละเอียดของปั๊มจุ่มเลยนะครับ ว่าปั๊มจุ่มข้างในมีอะไรบ้าง แปลงถ่านอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ ปั๊มที่เป็นปั๊มแปลงถ่านเนี่ย จะอธิบายว่ามันมีความต่างกับปั๊มบัสเลสยังไงนะครับ อันนี้ก็จะมาอธิบายในระหว่างที่แกะและแงะหรืออุปกรณ์ออกมาให้ดูนะครับ สำหรับเจ้าตัวที่ผมกำลังแกะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เท่าที่ซ่อมมาเนี่ยของผมเนี่ยตัวนี้มีปัญหาหนักที่สุดนะครับ ปัญหาที่หนักก็คือตัวนี้นะครับ ใบพัดแตกนะครับ แตกหลุดออกมานะครับ ซึ่งขั้วมันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีขั้วอยู่ตรงนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมซื้อตัวเทียบมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเทียบนะครับ ตัวเทียบซื้อมาในราคา100 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ตัวที่เสียก็เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวที่ซื้อมาทดแทนกันเนี่ยมันมีขนาดที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวเดิมของมันนะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ตัวซื้อมาใหม่เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่านะครับ แล้วก็เส้นรัศมี เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็มีความต่างเหลื่อมๆกันนิดนึงนะครับ เหลื่อมกันนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าใส่ด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าปริมาณน้ำน่าจะลดลงนะครับ ก็ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็ไม่อยากเสียตังค์ฟรีนะครับ ก็จะเปลี่ยนเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ซื้อมาผมจำราคาไม่ได้ผมเดี๋ยวแทรกภาพให้ดูว่าผมซื้อมาเท่าไหร่น่าจะ170หรือเท่าไหร่นี่แหละ เดี๋ยวแทรกภาพให้ดูนะครับ ก็จะทำการ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็ไปทดแทนของเดิมที่มันแตกตัวนี้ก็คงใช้ไม่ได้แล้วก็คงทิ้งนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำการถอด ขั้วมอเตอร์ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็มาดูข้างในว่ามอเตอร์มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตรงไหนคือแปลงถ่านเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะ เจ้าตัวมอเตอร์แป๊บนึงนะครับ มอเตอร์นะครับ จะมีแกนยึดมอเตอร์ถ้าเป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กดูดนะครับ ดูดติดเลยนะครับ มีอยู่3ตัวนะครับ ก็ต้องถอดทั้ง3ตัวนี้ออกก่อนนะครับ การถอดประแจนะครับ ต้องค่อยๆถอดนะครับเพราะมันแน่นนะครับ แล้วก็ หลักการนะครับ ก็จะพยายามถอดแล้วถอดดึงเกลียวให้สุดตัวเดียวเลยนะครับ ตัวนี้หมุนยากนะครับ ตัวนี้ลองอีกทีนึงครับ ต้องออกแรงนะครับ การคลายเกลียวนะครับพยายามคลายเกลียวไปพร้อมๆกันครับตัวละนิดตัวละหน่อยนะครับ อย่าไปทีเดียวทั้งหมดทุกตัวหมดทีเดียวเลยนะครับเพราะว่า มันจะเกิดการยกก็เกิดการขัดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ต้องขันไปแล้วก็คลายไปพร้อมๆกันครับนี่คือเป็นเทคนิคของการ คลายเกลียวหรือขันน็อตออกนะครับ ครับหลังจากที่แกะฝาครอบนะครับฝาครอบด้านบนออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเจอว่า ข้างใต้นี้นะครับจะมีแปรงถ่านอยู่นะครับนี่คือแปรงถ่านของ มอเตอร์นะครับแปรงถ่านครับมีหน้าที่ที่ทำการส่งสัญญาณไฟฟ้านะครับจากขั้วบวกขั้วลบนะครับมาหาที่แกนมอเตอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งแกนมอเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะรับสัญญาณไฟขั้วบวกขั้วลบแล้วก็วิ่งไปผ่านเป็นสนามแม่เหล็กผ่านขดลวดนะครับแล้วก็สร้างสนามแม่เหล็กตรงนี้นะครับซึ่ง มอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับขดลวดจะอยู่ด้านในนะครับ ขดลวดจะอยู่ด้านในแล้วก็ แม่เหล็กจะอยู่ขอบด้านในของกล่องตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้สามารถถอดยกออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดยกให้ดูนะครับ แม่เหล็กมันจะลังๆไว้นะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับแม่เหล็ก แล้วก็ข้างในจะเป็นขดลวดนะครับ ขดลวดสำหรับสร้างสนามแม่เหล็กนะครับตัวนี้นะครับ ก็มี แบริ่งหรือลูกปืนอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ขัดเลยนะครับ หมุนคล่องเลยครับแล้วก็ตัวที่สัมผัสกับแกน แปลงถ่านจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งการรับสัญญาณไฟฟ้ามันก็จะวิ่งเข้าคอยเส้น ขดลวดนะครับขั้วบวกขั้วลบวิ่งเข้าหากันนะครับแล้วเกิดสนามแม่เหล็กแล้วก็ทำการดัน ชุดแม่เหล็กชุดนี้ให้หมุนครับมันก็จะเกิดการทำงานของมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นปั๊มที่เป็นปั๊มแปลงถ่านนะครับ ปั๊มกระแสตรงแปลงถ่านตัว <coughs> ขดลวดจะอยู่ด้านในนะครับด้านในแล้วก็ แม่เหล็กนะครับจะอยู่ด้านนอกนะครับอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น brushless นะครับ brushless ขดลวดจะอยู่ด้านนอกนะครับ ขดลวดจะอยู่ด้านนอกแล้วก็ข้างในจะเป็น แม่เหล็กแทนนะครับแต่สลับกันนะครับ การผลิตหรือการประกอบก็น่าจะยากกว่ากันราคามันก็เลยสูงกว่ากันนะครับ ก็รายละเอียดก็มี ในเชิงลึกก็คงไม่รู้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้ ปั๊มตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันเกิดขี้ผงนะครับนี่นะครับ มือผมดำเลยครับน่าจะมาจาก ปั๊ม มีการใช้งานแล้วก็มีน้ำเข้าปั๊มด้วยนะครับ น้ำเข้าปั๊มด้วยผมจะทำการล้างตัวนี้แล้วก็ล้างอุปกรณ์พวกนี้นิดหน่อยนะครับหยอดน้ำมันนะครับแล้วก็ประกอบคืนนะครับ แล้วมันก็จะใช้งานได้นะครับ ส่วนตัวที่แตกตัวนี้นะครับ ตัวที่แตกตัวนี้นะครับ ขั้วที่มันแตกก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ของเดิมจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็พอดีว่ามันแตกมันหลุดออกไปแล้วนะครับก็จะถอดออกมาแล้วก็จะเอาตัวใหม่ที่ซื้อมานะครับมาเทียบใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ทดแทนนะครับ มันคงจะพอแค่ใช้ได้นะครับแต่ว่าปริมาณน้ำน่าจะน้อยลงนะครับอย่างที่ผมบอกว่า เจ้าตัวใบพัดนะครับมันมีขนาดที่ ไม่เท่าของเดิมนะครับเล็กลงกว่าของเดิมนะครับ ก็จะต้องลองดูว่าใบพัดที่ขนาดเล็กนะครับ ปริมาณน้ำจะได้ยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาแค่พอใช้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สูบน้ำเข้า แอ่งหรือยกขึ้นแท้งนะครับก็น่าจะพอได้อยู่นะครับก็ดีกว่าทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตทำการ ล้าง ปัดฝุ่นแล้วก็เดี๋ยวเอามาประกอบให้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็ประกอบเสร็จจะเปิดทดสอบทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนใส่เจ้าตัวใบพัดใหม่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการหยอดน้ำมันเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้มอเตอร์หมุนคล่องแล้วนะครับ แรกๆมอเตอร์หมุนค่อนข้างฝืดนะครับ เห็นว่ามอเตอร์หมุนคล่องแล้วนะครับ ก็ผมใช้น้ำยานะครับ WD-40 ครับน้ำมันอเนกประสงค์นะครับทำการ พ่นตรงแบริ่งนะครับแบริ่ง ก็ใช้น้ำมันหล่อลื่นนะครับตัวนี้นะครับหาซื้อที่เซเว่นนะครับหยอดเข้าไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ หมุนได้เปิดคล่องปึ๊ดเลยนะครับ คล่องปึ๊ดเลยครับมอเตอร์ก็หมุนค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะประกอบคืนนะครับประกอบคืน ก็เอาชุด แกนมอเตอร์ตัวนี้ก็เอาไปล้างแล้วนะครับล้างเรียบร้อยนะครับก็จะ ใส่ประกอบเข้าไปนะครับแล้วก็ขันน็อตคืนนะครับเดี๋ยวหลังจากประกอบเสร็จจะทดสอบทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับแปลงถ่านนะครับพอดีว่า ช่วงที่ประกอบใส่มันประกอบยากนะมันติดแปลงถ่านผมก็เลยถอด ขาจับขายึดแปลงถ่านออกมาก่อนนะครับนี่คือก้อนแปลงถ่านนะครับตัวนี้นะครับ ไม่แพงนะครับ10 บาท20 บาทนะไม่เกิน30นะครับ ก็ ซื้อมาเฉพาะตัวนี้นะครับก็เอามาใส่ประกอบแทนที่เดิมมันก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ผมบอกนะครับหน้าที่ของแปลงถ่านนะครับมีหน้าที่ จ่ายไฟให้กับไอแกนมอเตอร์นะครับ แกนมอเตอร์ก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตนะครับ ไม่ยากนะครับ
มีความรู้พื้นฐานเรื่องช่างนิดหน่อยนะครับ
ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ จะลองมาจิ้มไฟดูก่อนนะครับว่า มอเตอร์ที่ประกอบเข้าไปทำงานไหมนะครับ ก็อันนี้เป็นชุด แบตที่ชาร์จไว้นะครับ อันนี้เป็น 12 โวลต์นะครับ แต่ปั๊มเป็น 24 นะครับ จะลองจิ้ม test ดูนะครับ นี่นะครับ หมุนนะครับ เป็นไงครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเอาไปประกอบให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับ ครับก็หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ ก็สภาพก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตะกี้นะครับก็ไปทดลองกับปั๊ม กับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ครับ ปั๊มก็หมุนนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ประกอบขึ้นมาทดสอบดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็ที่เหลือก็คือจะเป็นการใช้งานจริงนะครับ แต่ว่า ต้องทำเครื่องหมายว่าไอ้ตัวนี้เป็นใบพัดเล็กนะครับเราจะมาทดสอบดูว่า ปริมาณน้ำนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนใบพัดที่ซ่อมไปแล้วนะครับ นี่ของเดิมมันนะครับ ของเดิมที่แตกที่พังนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนไปแล้วเป็นของเดิมของเล็กกว่าเดิมนะครับ จะไปดูว่าปริมาณน้ำมันจะได้ยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าคงไม่คาดหวังได้เต็มร้อยนะพอแค่ พอใช้งานได้นะครับ สูบน้ำขึ้นแท้งนะครับ ดีกว่าทิ้งเฉยๆนะครับ ก็วันนี้ก็เอาเทคนิคเรื่องของการซ่อมแล้วก็บอกเรื่องของ ข้างในนะครับ ข้างในปั๊มจุ่มนะครับ หลังจากที่แกะ แซะแงะออกมาแล้วนะครับ เห็นภาพข้างในก็ค่อนข้างที่จะ สกปรกนะครับ ให้ดูว่าตรงไหนคือ ขั้ว แปลงถ่านตรงไหนคือมอเตอร์ขดลวดนะครับ ตรงไหนคือแม่เหล็กนะครับ ก็ให้ดูเสร็จแล้วก็ประกอบกับแล้วก็ซ่อมแซมหยอดน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ปั๊มก็กลับมาทำงานได้นะครับ ก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอทีทำเกษตรนะครับ ก็จะมีคลิปเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ เรื่องของปั๊มสูบน้ำนะครับ การทำสวนการทำเกษตร ระบบสมาร์ทฟาร์มนะครับ ระบบอัตโนมัติควบคุมปั๊มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ